พี่คะ เอาหอยแครงโลนึงค่ะ
อีดอกแล้วไหลโคตรใหญ่แล้วเสียงโคตรเล็กกูงงสุดๆปลาทูแม่เก้งเอา
เออดูแม่ตรง หน้างอคอหักง
โอ้ยมันด่าแก
หน้างอ
หน้างอคอหักมึงแล้วล่ะ
อูหน้าแดกมาก
กูน่าเด็กมากมึงรู้ป่ะ
ไม่พวกเราไปทำเหี้ยอะไรที่นั่นนั่นก็ว่าเปิดบ้านแต่สิ่งที่ซีหาไม่ได้แน่นอนก็คือหนังไก่กรอบ
จริง ไม่ หนังไก่ เห็นไหมล่ะ
มีจ้ะอะไร
เอา
แต่ไม่ค่อยกรอบ
ไม่สวัสดีหรอกค่ะ
เอา
เอาอีดอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบไหนกันวะ
ใช่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะภูเขาคุณเก้งมาอยู่กันที่ไหนคะ
ตลาดวัดประดู่ค่ะ
ตลาดวัดประดู่สายหนึ่งนะคะพวกเราเนี่ยมาจอยตลาดสดกันเพราะวันนี้เรามี
เออ
agenda
ใช่ต้องเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันเป็นเวลาปีกว่าๆแล้วที่เรารู้จักกับพี่ๆ OKWEGO
ใครนะเอาแล้วพูดว่าแล้วซื้อว่ารู้จักมาปีกว่าแต่ว่ากูไม่รู้จักเอา
ไม่รู้จักเหรอ ต้องเล่าให้ฟังว่าตอนที่เรารู้จักเมื่อปีกว่าปีที่แล้วอ่ะเขาเลี้ยงอาหารเราดีมาก
เริ่มมาเริ่มมา เออ
อ๋ออีเทปที่กูได้กินแต่ผักอะนะ
วันนี้พวกเราก็เลยเดินทางมาที่แห่งนี้ค่ะเพื่อที่จะต้อนรับชีเพราะชีกำลังจะมาบ้านเยบุญรอด
เราไม่ได้จะต้อนรับแต่เราจะขับไล่
เราจะรับน้อง
เอาแต่เราจะแก้แค้น
เห็นไหมล่ะเราก็เลยมาทำอะไรที่นี่
ใช่ที่นี่คือตลาดวัดประดู่สายหนึ่งนะครับเป็นตลาดที่ใกล้บ้านแล้วคือเป็นตลาดที่ฉันชอบมามากและมาบ่อยสุดๆมันจะมีของเลิศ
กี่ครั้ง
0.5 ครั้ง
ทำไมมันบ่อยจังวะอีดอก
ไม่เล่ากันแล้วกูว่า
เอาตลาดตรงนี้มีแมลงก้นกระดกขายด้วยเหรอวะ
ดูแล้วทำไมตลาดนี้มีเนื้อเก้งด้วยวะ
วาย
เอาแล้วหล่อนมาบ่อยแล้วหล่อนรู้เหรอว่าอะไรคือที่เลิศที่สุดของที่นี่
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอา
เอา
ไม่รู้นี่น้ำพริกอร่อย
ก็ซื้อดิ
ฮะเอา ก็คือเราจะมาหาซื้อแบบ หาซื้อ
เพื่อนไปนู่นแล้วค่ะ
ผัวเพื่อนซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
จะรวยแล้วค่ะซื้อลอตเตอรี่เธอว่าพี่พัดชอบกินอะไรวะ
ฉันว่าน่าจะเป็นอันเนี้ยปีป้า
พี่ตา แล้วเราไม่ได้กินอ่ะอีดอก
มันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินไม้เอา
เอา
ก็คือกัจจังในเรื่องอาราเล่ซึ่งอันนั้นกินเหล็กด้วยซ้ำเอา
อุ้ยที่ออกหอยแครงไหมล่ะ
อุ๊ยอุ๊ยหอยแครงไหมพี่เธออ่านนำเลยวันนี้เป็นในช่วงของคุณเก้งจ่ายตลาด
เนาะ
เอาเลยพี่เธอเออเลิศ
น่าจะเลิศ พี่คะ เอาหอยแครงโลนึงค่ะ
อีดอกแล้วไหลโคตรใหญ่แล้วเสียงโคตรเล็กกูงงสุดๆเอาแบบสุกนิดนึงนะคะเอาแบบสุกนิดนึง ว้าย
แล้วยัยนี่ดุ้งทำไมวะ
เป็น panic attack
เป็น panic เจโอเขามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหอยแครงเยอะมาก
ฮะ
ตรงนี้ป้าตรงตาป้าเอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ยัง อันนั้นกู
อันนั้นมึงเหรอผิดคน
เยี่ยมมาก
ตาหอยแครง
โอ้หล่อนต้องอยากกินอันนี้แน่ๆเลยอ่ะ
หอยนางรม
อันนี้คือไม่เอา
อ่ะไม่เอาเหรอ
อ่า
<laughs>
อุ้ยอยากกุ้งเผา มันเวอร์ไปอ่ะ
อุ้ย แกมันจะมีกุ้งเผาร้านนึงที่ฉันชอบกินว่าทำจิ้มอร่อยอยู่ตรงฝั่งนู้นเดี๋ยวไปกัน
เอามา มา
แล้วพ่อค้าร้านเนี่ยได้ยินแล้วเราบอกว่าเอาอีเดด
เอา
มาเลยมาเลย
เขาจะหน่อยปะมึงไม่งั้นกูก็ต้องมีเอมพัตตี้ในการซื้อกุ้งเผาทั้งตลาดหรอ
สื่อทางร้าน เรามาวิเคราะห์ดีกว่าว่าเจพัดชอบกินอะไร เจฟิล์มเจมงเจแป๊กอย่างเงี้ยสรุปซื้อแฮลให้หมดเลย4
เจมง เจแป๊ก
คน
เอาไว้
พวกแฮลชอบกินแฮล
เราได้หอยแมลงภู่
หอยแกง
กับหอยแมลงก้นกระดกเอา
ถูกต้อง
กับหอยแครงครับเธออยากกินแบบประเภทอะไรเดี๋ยวฉันแนะนำเธอได้นะ
ฉันว่ากลับได้เลยพี่เขาน่าถึงแล้ว
เอาแกมันมีพวกขนมโตเกียวมันมีพวกแบบอาหารหนังไก่ทอดให้เรา
อันนำสิ
โอ้ยฉันมีร้านหนังไก่ทอดคุณแม่พี่เธอร้านนี้หนังไก่ทอดที่ฉันชอบซื้อ
มันเหมือนคำว่าผีเน่ากับ
สวัสดีค่ะ นี่ไงบุญรอด
เอามาส่งเลยแม่
นี่นะคะ
สองชิ้นเหรอฮะ
สองโล
อ๋อ
ร้านนี้นะคะ
ไก่ทอดนี่ทำมาจากหนังอะไรอะคะ
เอาอีสัตว์เขาเขียนอยู่ว่าหนังไก่
เอา
หนังแรกเลย
เอาของบุญรอดหยุดเมคฟันอาหารอุ้ยแกดูดิมันเดือดปุดๆเลยอ่ะ
เธอใส่ผงอะไรไหมล่ะ
ฉันไม่ใส่ผง
ผมพักบอก
อ่ะผง <laughs> ใส่ผงมันมีไก่ทอดที่เป็นไม้แบบหน้าโรงเรียนด้วยนะแม่นู่นน่ะ
เอาให้ก็ได้เผื่อพี่เขากินง่ายๆเนาะ
มันกินง่ายมันกินง่ายมันกินง่าย
เอามา
อยากได้ไก่ทอดหน้าโรงพัก
เลย
หน้าโรงพักหน้าโรงพักเหรอไก่ทอดหน้าโรงพัก
หน้าโรงพักเอา11ไม้ไปเลย
11 ไม้จบ
ไว้ทุกอย่าง
คนละไม้ก็ตีเป็นคนละไม้
ทุกอย่าง10 แถม1แรงเกิน
อีเราจะจ่ายตังค์แต่ว่ามันจะไปสแกนฝั่งนู้น
แกอยู่ร้านนี้ค่ะ
ไม่มีคนด้วยซ้ำร้านเนี้ย
แกละ
มองเห็นป้ายพร้อมเพย์
มันเห็นแค่ QR code อันนี้ empathy
ไม่คิดว่าทุกร้านใช้อันเดียวกันหมด
ขอบคุณมากนะคะ
เราควรเป็นข้าวหรือว่าข้าวเหนียว
เรียบร้อยแม่
แต่จริงถ้าข้าวเหนียวก็แบ่งง่ายเนาะ
เออถ้าข้าวเหนียวก็ง่ายดีแต่ว่าเอาจริงป่ะฉันว่าเน้นแบบเกนจอยเป็นกับแก้มเป็นกินแล้วทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เลื่อน
กินแล้วทิ้งเลยอ่ะ
เหมือนเช็ดๆแล้วทิ้งอะแก
เขาเกลียบปลา
ว้ายน่ากินเกินว้ายแกฉันอยากกินอ่ะ
เอามาละ
มีกุ้งมีปลาทูเอาปลาทูได้ไหม
มาดูไหมมาดูแม่ตอง
ปลาทูแม่เก้งเอา
หน้างอคอหักงอ
โอ้ยมันด่าแก
หน้างอ
หน้างอคอหักมึงแล้วล่ะเอาอย่างละหนึ่งเอาไปชิมก่อนก็ได้
อะไรหนึ่ง
3 ถุง 70
อ๋อ 3ถุง 70
อาดามถุง
เอามา 3ถุงเอามา3ถุงแกฉันยังไม่เคยเห็นร้านนี้เลยหมายถึงว่าฉันยังไม่เคยซื้อร้านนี้เลย
เขาเพิ่งมาเมื่อวาน
จบ
ซึ่งตลาดเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก
จบ มา blocking เหรอ run through เป็นละครวารสาร
มาลันดรู
เดี๋ยวไปดูที่ดูอ่ะ
หรือควรจะมีน้ำอะไรด้วยหน่อยแม่ไก่อบโอ
อุ้ยน่ากิน่สุดๆยำมาไหมยำม
ง การ
ยำมาไหม
า ยำมา
การที่กระเทยมามันต้องมียำแล้วล่ะ
ยำมายำมาอุ้ยอยากกินยำเส้นแก้วอ่ะ
เอาไหมเอาหนึ่งไหม
ยำมาม่าหนึ่งยำเส้นแก้วหนึ่งครับ
แยกกัน
แยกน้ำได้ไหมกระเทยมาเลด
มันจะได้ไม่เซ็ง
ไปถึงยำเหรอฮะ
มึงอะอยู่แล้ว
พอโดนช็อตก็เลยเซ็ง
เส้นมันจะอืด
อ่า
ไปถึงเส้นนะฮะ
เราอะ
เรา
เส้นมาม่าอืดแต่เส้นมึงน่าจะยึดแล้วล่ะ
เห็นไหมเพื่อนบ้านเราพี่ๆอย่างดีเลย
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นเหมือนตอนเราไปหาเขาเลยเนาะอ้าว
ให้กูกินแต่ผักเอา
อุ้ยฉันอยากซื้อปูอุ้ยอยากกินอ่ะอันนี้อยากกินส่วนตัว
อ่ะเธอมา กับฉันปลาท่องเหรอมาเลยพี่เธอ
ตรงนี้ค่ะมันเซ็ตยังไงคะ เอาอันนี้มา50แล้วก็อันนี้
50ตัวเลยนะ
50 บาท
ก็คือตัวละบาทเหรอคะ
เออ
ได้
อันนี้50อันนี้ที่เดียว
ไม่พอมึงเอา50อ่ะเธอซื้อมาตั้งกว่า50ตัวซื้อน้ำจิ้มถ้วยเดียว
เพราะว่ากูกลัวอ้วนเนาะ
มึงควรจะลดแป้งค่ะ
กินร้านนี้แล้วอ้วนไหมคะคุณพี่อ้วนค่ะคุณพี่บอก
จบ
อุ้ยแล้วต้อนรับผู้ชีดีมาก
กูว่าก็เฉยๆนะเอา เราทำได้แค่นี้มึงลูกชาวบ้านอย่างเรา
ก็ไม่ขอบคุณมากค่ะ
คือฉันว่าตลาดเนี้ยคือฉันมาเดินบ่อยมากแบบบ่อยบ่อยมากจริงๆเพราะมันใกล้บ้านชอบออกมาจากบ้านตอนเย็นแบบว่าออกมาปล่อยใจแล้วตลาดนัดเป็นที่พักใจของฉัน
เธอเป็นกระสือเหรอทำไมออกได้แค่ตอนเย็น
อ๋อเขาตั้งตอนเย็นค่ะอี
แก่
อันนี้เล็บมือด
ไอ้อันนี้มุกกูนะ
ทำไมอ่ะโอเล่นดิ
อันนี้เล็บมือนะ
เล็บมือนาง
อันนี้เล็บมือเล็บตีนหมา
มึงกล้องมาซูมอัตโนมัติเลยว่าตรงนี้ แกหยุดดิ
มุกมันส่งมาหล่อนต้องไปอย่างนี้แล้ว
ต้องสี่ขาแล้วถ้าโยนมาขนาดนี้ต้องสี่ขาแล้วรอด
เนี่ยเมื่อกี้อันเนี้ยซื้อนี้มา50ตัวเขาบอกแถมที่เราเข้าไปนับซี
ดึงออก เติม5ชักออก10เดียวอันนี้เสร็จยังตรงนี้
แล้วป่ะ
แกมีอีกมากมายจะเอาผลไม้องุ่นอะไรไหม อุ้ยแกมันจะมีร้านหนึ่งที่ฉันชอบกินมากบาร์บีคิวหมูไก่เห็ดเข็มทองแล้วไม้ละ5 บาทไปไหม
ไหนอะไร
อีรอดแวะแต่ละอย่าง
เอา
แกต้องซื้อ
เอา
วายเพราะเหมือนแมวเพราะน่ารัก เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่ามันมีร้านประจำฉันนะเป็นบาร์บีคิวไม้ละ5 บาทมึงแล้วอร่อย เออไปดูไหม
เร็ว
แต่5 บาทอะแค่ราคาไม้นะ
จบ ไม่ลงเนื้อ อ่ะขอบคุณนะ แกปิด ปิดเลยดิ
จบปูมาตั้งนานปูมาตั้งไกล
กูปูพอดมาฉ่ำปิด แกเหลือต้องซื้อพวกพวงมาลัยอ่ะไป
ให้ชีกิน
สักการะพี่ๆหน่อย
เห็นไหมล่ะ
เป็นองุ่นไอ้นี่เล็บอะไรวะเล็บแม่มด
ไม่หรือว่าเราเล่นเกมแล้วเราต้องมีแบบว่าอะไรมาทำโทษให้เขากินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถ้างั้นเราไปซื้อเปลือกทุเรียนต่อจากร้านไหมตบหน้า ถ้าอยากจะเล่นเกมแล้วมีคนแพ้หลักก็
โยยังไม่เลือกอะไรเลย
อุ้ยแกฉันอยากกินผัดไทยวุ้นเส้น 20 บาทนะใส่20 บาทนะได้ห่อเบลเลอร์เลยแล้วอร่อยด้วยใช่เดี๋ยวพาไป
เห็นไหมล่ะ ได้ห่อเบลเลอร์เลย
แต่ว่าอาหารเอา
อากาศ แต่อากาศก็เบลเลอร์
แกแล้วฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่าเวลามาถึงตลาดนะแววตาฉันจะเป็นประกายสุดๆเพราะฉันใส่คอนแทคเลนส์เอา หนูเอาผัดไทยวุ้นเส้น20 บาทค่ะใส่ห่อค่ะ ซึ่งเมื่อวานฉันก็กินเมื่อวานปะวะเมื่อหนูมาเมื่อวานปะเมื่อวานซืนเห็นไหมล่ะคุณพี่จำได้อ่ะคุณพี่ลองตัก20 บาทให้เพื่อนหนูดูหน่อยว่า20 บาทคือเท่าไหน ซึ่งวันนี้คุณพี่อารมณ์ไม่ดีให้น้อยเอา ไม่ใช่แกฉันงงเหมือนกันค่ะฉันงงเหมือนแกค่ะ
ของน้องไม่ใส่ถั่ว
ไม่ใส่ถั่วว้ายจำได้ด้วยเห็นไหมฉันไม่ได้เห็นไปเรื่อยว่าฉันแบบมาบ่อยเห็นไหมล่ะ
20 บาทเยอะขนาดนี้แล้วถ้า5 บาทจะเยอะขนาดไหนนะ
ว้ายต้องเยอะกว่าพันเท่าแล้วมั้ง
ยัง
อวยไปเรื่อย
อันนี้น้อยกว่าอันนี้จ่ายน้อยกว่า
อวยไปเรื่อยนี่พี่เธอกุ้งโอเคไหม200
ได้อยู่นะคนละตัวก็อยู่แล้วอ๋อ
น้ำ คนละตัวเองเหรอ
ใจร้ายไปปะวะ
นี่แล้วฉันให้ดูน้ำจิ้มวันก่อนฉันชิมแล้วฉันรู้สึกว่าผ่าน ทำถึง
ได้อยู่
กุ้งย่างอ่ะมันต้องกินกับน้ำจิ้มมันถึงจะอร่อย
ใช่แต่ถ้าย่างกุ้งเมื่อไหร่นะมันไม่ใช่ไทยแล้วนะ มันคือพม่าค่ะทุกคน
มันไม่ใช่อาหารไทยไอรอดแวะแล้วนะคะกับขนมเบื้องคุณแม
เริ่มเลยไต้หวัน
ขอกินด้วยได้ไหม
่
เออก็ได้ก็ได้ชิ้นเดียวนะ
มา
เมื่อกี้ไม่อัดกล้องบอกว่าไม่ให้กินเลยอย่ามายุ่งได้ป่ะโอ
ใช่ ขนาดมีกล้องมันยังพูดแค่ชิ้นเดียวเลยมึงก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเท่าไหร่ทุกคนตอนนี้ก็คือของพลวันพลุงพลังเต็มไม้เต็มมือไปหมดนะฮะ
เออดูดิ
ใช่
นี่ดูป้าโอละโอเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านค่ะ อุ๊ยอะไรเกิดแก
มีการบอกว่าเพื่อนมาแล้ว
ฮะ
ใครวะ
พวกเราไม่ใช่เพื่อนนี่นาใครมาวะอ๋อ วาย วายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะนั่งรถโรตีมาเหรอ
ไม่มีคนอยู่
ใช่ขับรถโรตีมา
ฮะคุณขับรถโรตีมา
นี่คืออาหารที่ฉันเอามาเลี้ยงพวกเธอจ้า
ไม่คือพี่ติมอยากกินโรตีพอดีหนูจำได้แต่ว่าที่ตลาดไม่มีแล้วบังเอิญมาจอดหน้า
เอาปะเอาไหมเอาปะ
อร่อยไหม
บ้าน
สั่งเลย
ปา
ยินดีต้อนรับเจเจก่อนเข้าสู่
เป็นร้านนวดของยายรอดเมื่อก่อนเป็นร้านกาแฟตอนนี้เธอเป็นร้านนวดละ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรคะนี่
poocao Channel ค่ะไปเข้าด้านในก่อนได้เลยค่ะเข้าไปฟังสวดด้านในก่อนค่ะ
ภูเขาจะได้
ได้เลยค่ะอีโอไม่ให้เกียรติเลยอีโอเล่นแต่เกม
ไม่เสียพี่เลยนะ
อุ้ยอันว่าใส่แว่นเหมือนฟิล์มเลยอ่ะ
ว้าย
ทำสีผมใหม่เหรอคะ
เหมือนใครอีก
เหมือน
ฟิล์มเลย
ไม้เลย
จบ
ทำไม่ซ้ำค่ะ
พี่กินข้าวมาหรือยังกินข้าวกันหรือยัง
รอก่อนฉันสั่งชื่อแล้วเผื่อพวกเธอ
ว้ายแรงเกินอย่าพูดเล่นนะอีรอดชอบนะพูดเป็นเล่น
นอนได้มั้ง มึงกูจะมาว่าพวกเราอ่ะซื้อกุ้งมา11 ตัว200
ซื้อกุ้งมา
บาทอีหล่ะแล้วดูพี่เขาเตรียมมาให้ดิ
ขอบคุณนะที่ทำให้พวกหนูดูแย่แล้วดูดิแล้วกุ้งพี่เราคือออกสุด
มึงกูจะบอกให้นะกูไม่ยอมให้พวกมึงมาด่ากูอีกรอบแล้วล่ะเรื่องงานน่ะ
ก็ มาก
ซึ่ง
อ๋อด่าไปก่อนแล้วค่ะ อีดอกแล้วฝังใจมากเจอครั้งแรกกูแดกแต่ผัก นี่คือที่มาของคำว่าอาหารพื้นบ้าน มีอยู่จริงเด้อแก
กูหน้าแดกมาก
กูน่าแดกมากมึงรู้ป่ะ
ไม่พวกเราไปทำเหี้ยอะไรที่ตรงนั้นเลยก็ว่าเปิดบ้าน
จริง ไม่เราต้องทำให้เราดูไม่แย่ไปกว่านี้อย่างน้อยเราดูแบบเตรียมมาให้เขาหน่อย
แต่สิ่งที่ชีหาไม่ได้แน่นอนก็คือหนังไก่กรอบ
หนังไก่เห็นไหมล่ะ
มีจ้ะ
เอา
แต่ไม่ค่อยกรอบ เหมือนอันนี้เลยเหมือนถวายเพลพระเลยอ่ะ
ลอง แล้วพี่พาดาเป็นอินฟูอาหารของจริงเพราะจัดแจงสุดๆดูดิ ชีเป็นดูเป็นแม่งานสุดๆอ่ะ
ใช่
ห้องแต่งตัวชุดเหนืออยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ว้าย
ตอนนี้ผ่านไปคือแบบเหมือนสตูแบบแต่งชุดเหนือ
ในเนี้ยเหมือนสตูแบบถ่ายพรีเวดดิ้งปะ
แต่งชุดเหนือภาคเหนือแถวไนท์พลาซ่า
เห็นไหมล่ะเอ้ยเหมือนอยู่นะแบบภาพวาดติดผนังอะตามวัดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นร้านเรา แต่เป็นคนวาดที่ไม่เก่ง
แก
วาดที่ไม่เก่งไม่สมส่วน
สงสารพี่ฟิล์ม
ไม่น่าเชื่อว่าสามเหลี่ยมทองคำของพี่ฟิล์มจะเป็นแค่ทองคำเปลว
เอา เหมือนพวกเรามาแบบมาไหว้ญาติผู้ใหญ่เลยชีนั่งแล้วชีจองแล้วอะ
ไม่แต่ถึงชีจะนั่งอะแต่ชีก็เกรงใจนะดูนิ้วเท้าดิ
ยังมีความสำรวมนิดนึง
เออ
ไม่เดี๋ยวตื่นเลยเพราะว่ามีแต่ของอร่อยค่ะวันนี้
ถ้าไม่อร่อยนะฉันจะตบไอ้เธอโชว์เลย
ไม่อร่อยเลยค่ะ
ต่อให้อร่อยก็จะแกล้งไม่อร่อย
เออ
อ่ะระหว่างที่ใช้พี่ๆเขาเก็บของนะเดี๋ยวฉันรับหน้าที่เป็นงานปิดคลิปเองจะดูมีอะไรทำ
เธออย่านิ่งทำต่อไปเดี๋ยวดูไม่มีอะไรทำ
อ่ะทุกคนวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะพี่สนุกไหม
สนุก
เห็นไหมล่ะ
โคตรปลอม
เย้สนุกสุดๆเลย
ถามความเห็นเจเจก่อนอุตส่าห์มากันพวกเราต้อนรับดีไหมล่ะ
ด้วยความตั้งใจ
ตอบดี มองแปลก
อ่ะก็ประทับใจในส่วนของปลาท่องโก
ใจ
ใช่
ประทับใจในส่วนของประตูไฟฟ้า
ประทับใจในส่วนของโรตีที่ขายข้างหน้าแล้วพอกูออกไปแล้วกูก็หายไปไหนไม่รู้
เห็นไหมล่ะ
ก็ยังเป็นความประทับใจอยู่ดี
มองโลกในแง่บวกสุดๆเจ้าของบ้าน
ไม่จริง
อีลอบอกว่าพรุ่งนี้พี่มาได้อีกนะครับแต่หนูจะไม่มาแล้วแต่บ้านตัวเองนะไม่ก็ต้องจริงก็ต้องคือเกรงใจด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่แบบแวะมาเยี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะก็จริงๆแล้วเดี๋ยวมีคลิปในช่องพี่ๆด้วยทำรายการเกิน
ก็จะเก็บจานเก็บหอยแครงอะไร
ได้หนึ่งเทปเลย
ใช่
part ต่อไปก็ดูที่ช่อง OKWEGO คือการเก็บจาน
ก็ถ้าอยากเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันก็พิมพ์ได้นะคะหรือว่าอยากให้เราแบบว่าด่าใครเป็นพิเศษ ก็ชี้เป้ามาเลย
ชี้เลย
นะคะวันนี้พวกเราทั้งสามช่องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายใครอยู่แถวนี้มาช่วยล้างจานหน่อยดิ
ซึ่งเป็นจานแบบทิ้งด้วยซ้ำ
จานกระดาษด้วยซ้ำ
แล้วล้างยังไง
จบ
เมื่อกี้เธอ bye bye
poocao Channel หากลับมาถึงบ้าน
ไม่คือจะรู้สึกว่าเราควรจะลองชิมให้เจก่อนว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า
เราก็เลยชิมคนละชิ้นสองชิ้น
แต่ชิมคนละ10 ตัวแม่
ซึ่งคนละ10 ตัวเรานั่งกันกี่คน1 2 3 4 5โอเค50หมดพอดี
เราต้องทดสอบทุกชิ้นด้วยเราซื้อมา50ชิ้นต้อง test ทุกชิ้นรวมถึงน้ำจิ้ม
ถูกต้องแล้วหมดไปแล้วหนึ่ง
แกหมดไปถ้วยหนึ่งแต่รู้ป่ะชิมถ้วยนี้หมดเฉลยยาพิษสึกอยู่ในอีกถ้วยที่เราไม่ได้ชิม
อีดอก
เยี่ยมปะ